เป็นอะไรคะ
เหยียบตอปอ
คุณยาย
จ๋า
คุณยายมาหาหมอนะคะ คุณยายไม่จำเป็นต้องใช้คำย่อนะคะ ถ้าคุณยายเหยียบตะปูก็บอกเหยียบตะปูมาเลยนะคะ ไม่ต้องย่อหรอกค่ะ คุณหมอไม่เข้าใจนะ
โอ้ยหมอเอ้ย ฉันไม่ได้เหยียบตะปู ฉันเหยียบตอปอจริงๆ ตอปอจ้ะ ตอปอ ไม่ได้เหยียบตะปู
ไม่ต้องย่อค่ะคุณยาย
ไม่ได้ย่อได้แย่หรอกจ้า ตอปอจริง ๆ นั่นแหละจ้า
โอ้ย จะเป็นบอกบ่เข้าใจเนาะ เหยียบหนามก็ว่าเหยียบหนาม เหยียบไม้ก็ว่าเหยียบไม้ เหยียบเหล็กก็ว่าเหยียบเหล็ก เหยียบหินก็ว่าเหยียบหิน อันนี้ตอปอ ตอปอ ตอปอ ไผสิฮู้จักนำหัวปอดอยู่หั่น
มันบ่ได้เหยียบไม้ บ่ได้เหยียบเหล็ก บ่ได้เหยียบตะปู มันเหยียบตอปออีหลี อันปอเขาตัดไปแช่น้ำมันตัวแหลมๆ แล้วกูไปเหยียบมันน่ะนะ มึงรู้จักติปอ แนวเข้าไปเฮ็ดเสียงเฮ็ดข้าวนั่น แล้วแม่มันผูกคอตายนั่น อันนี้ยอดมันมีอยู่ตอปอนั่นน่ะ
ยอดเป็นหยังล่ะ
เตะปาก โอ้ ฟังว่า
อารมณ์